คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคุยกับเด็กๆ เรื่องข้อตกลงก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูใบหม่อนนะคะ กับกิจกรรม Montessori ของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่ผ่านมาเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้แล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือว่ารูปศิลปะที่เด็กๆต่อยอดจากงานที่คุณครูใบหม่อนนำเสนอไปมาให้ครูหม่อนดูบ้างนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่สะดวกที่จะส่งคลิปไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตอนเปิดเทอมก็ได้ วันนี้ค่ะคุณครูใบหม่อนมีกิจกรรมเกี่ยวกับภาษาไทยมาให้เด็กๆทำด้วย คุณครูได้แจ้งผู้ปกครองให้เตรียมอุปกรณ์แล้วพร้อมไหมคะ ถ้าท่านผู้ปกครองพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนคำศัพท์กัน แต่คุณครูใบหม่อนไม่ได้ให้เขียนลงกระดาษนะ เราจะมาเขียนลงกระบะทรายกันนี่เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ คุณครูเคยสอนไปแล้ว แต่เราไม่ได้เขียนเป็นคำแบบนี้ เราขึ้น K3 แล้ว เดี๋ยวเราลองมาสร้างคำกันดูนะคะ มาเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีบัตรคำนะคะ บัตรคำตรงนี้นะคะ ท่านผู้ปกครองสามารถเขียนใส่กระดาษที่บ้านเตรียมไว้ให้น้องได้เลยนะคะ แล้วเราก็มีถาดทรายแบบนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ปกครองไม่มีทรายนะคะ สามารถใช้เป็นแป้งแทนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงานกันเลยค่ะ สระเอ ทะเล เก เร รถ เม เท น้ำ กิน เจ ตัง เม ตา เข เปร นอน เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำกันนะคะครูหมอนจะเขียนคำนี้นะ กอเอ เก รอเอ เร เก เร กอเอ เก รอเอ เร เก เร ตาเขครูหมอนจะเขียนคำนี้นะคะ ตออา ตา ขอเอ เข ตา เข ตออา ตา ขอเอเข ตาเข ค่ะเราทำงานกับสระเอไปแล้วนะคะ คุณครูใบหม่อนจะยกตัวอย่างให้แค่บางคำนะคะ แต่ว่าเวลาที่ท่านผู้ปกครองทำกิจกรรมกับเด็กๆ สามารถที่จะเล่นเป็นเกมได้นะคะ เป็นการเขียนตามคำบอก หรือว่าเล่นสลับกับเด็กๆ ให้เด็กๆอ่านให้ผู้ปกครองเขียน หรือว่าให้ผู้ปกครองอ่านให้เด็กๆเขียนก็ได้นะคะ ใบถัดไปนะคะเป็นสระอะค่ะ กระจก มะ ขาม ตะ ขอ ตะ ขาบ มะนาว กระดาษ ขะนะ ตะลึง เด็กๆ คะ เด็กๆ เขียนคำว่าตะขอให้คุณครูใบหม่อนดูหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ เด็กๆ อยากให้คุณครูใบหม่อนเขียนคำว่าอะไรคะ ค่ะนะโอเคค่ะ เดี๋ยวครูหม่อนจะเขียนให้ดูนะ ค่ะนะครูหม่อนเขียนถูกไหมคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเด็กๆเขียนต่อเลยนะ ท่านผู้ปกครองขาเล่นเกมกับเด็กๆต่อจากคุณครูใบหม่อนได้เลยนะคะ ค่ะกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่สามารถเล่นเกมกับเด็กๆได้อย่างที่คุณครูใบหม่อนบอก สามารถผลัดกันเขียนแล้วก็ผลัดกันอ่านได้นะคะ และถ้าที่บ้านมีคำศัพท์มากกว่านี้ก็จะดีมากๆเลย ท่านผู้ปกครองสามารถเขียนคำเพิ่มเติมได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าในหนึ่งแผ่นต้องมีสระเดียวกันอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูใบหม่อนจะหาเกมสนุกๆมาให้อีกนะคะ ครั้งต่อไปอุปกรณ์อะไรที่ท่านผู้ปกครองต้องเตรียม อย่าลืมดูท้ายคลิปนะคะ แล้วที่สำคัญคุณครูใบหม่อนเน้นย้ำมากๆเลย เกี่ยวกับการที่จะต้องเปิดโอกาสให้เด็กทำงานซ้ำๆ เด็กๆเขียนคำซ้ำๆนะคะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราทำบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ ให้เขาผ่านตาบ่อยๆ เดี๋ยวเด็กๆจะมีการจดจำเองนะคะ และก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้เด็กๆทำงานตามจินตนาการกันด้วย กระบะทรายอันนี้ไม่จำเป็นต้องเขียนแค่คำ เด็กๆสามารถวาดภาพลงไปในกระบะทรายอันนี้นะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เด็กๆวาดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้ การฟัง การอ่าน และการมองเห็นจะเป็นพื้นฐานนะคะของการเรียนรู้ภาษาไทยที่ดีที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ